เป็นวันสำคัญ เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระในวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบ เราทั้งหลายได้มาประพฤติปฏิบัติ โดยความตั้งใจ ด้วยความเลื่อมใส ด้วยความเคารพ เพื่อจะรักษา ดำรงทรงไว้ ซึ่งธรรมปฏิบัติ ให้ปรากฏชัดในจิตใจของเรา ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ธรรมะเหมือนก็ไม่มี ถ้าเราปฏิบัติแล้วจึงมีขึ้นมา การปฏิบัติจำเป็นหน้าที่ของเราจะต้องปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้เลิกละในการปฏิบัติ ในการฝึกหัดในการอบรม ในการเดินจงกรมในการนั่ง สมาธิภาวนา พระอริยสงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกัน ท่านรักษาท่านปฏิบัติ ตลอดเวลา เป็นเนืองนิดตลอดชีวิตทีเดียว จนชีวิตหาไม่ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็ปฏิบัติอยู่จนตลอดไป ท่านไม่ได้เลิกถอน เพราะเหตุใดเพราะยังมีชีวิตอยู่ตราบใดจำเป็นจะต้องรักษา จำเป็นจะต้องปฏิบัติจำเป็นจะต้องคุ้มครอง เหมือนกับร่างกายของเรา เมื่อยังมีอยู่ตราบใดจำเป็นจะต้องรักษาดูแล จะต้องชำระอาบน้ำอยู่ทุกวันทุกวัน ถ้าไม่อาบมันก็สร้างมลทินขึ้นออกมาขึ้นมาให้ปรากฏเป็นที่รังเกียจ ในสังคมสมาคม เพราะฉะนั้นร่างกายเราชำระสะสางทุกวันทุกวันเช่นใด การอบรมจิตใจของเรา ก็ควรจะได้รับการอบรมเช่นนั้นเช่นเดียวกัน เพราะจิตใจก็เกี่ยวพันกับสิ่งภายนอกเหมือนกับร่างกาย อารมณ์ต่างๆมีทั้งอารมณ์ที่ดีทั้งอารมณ์ที่ไม่ดีทำให้เกิดความ เศร้าหมองในทางจิตใจอยู่เสมอตลอดเวลา ถ้าเราไม่พินิจพิจารณาชำระ สะสางให้ดีแล้วจิตใจของเราก็จะหมกมุ่น ไปด้วยเครื่องเศร้าหมอง ด้วยเครื่องไม่สะอาด จะจิตใจก็จะใช้การใช้งานไปในทางดีไม่ได้ดี ถึงแม้ว่าทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นธรรมที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์แล้วก็ตาม ต่อเมื่อจิตใจของเรา เป็นภาชนะที่รับรองธรรมนั้นมันเศร้าหมองมันไม่สะอาด ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอยู่ในเรา ผู้ไม่สะอาดก็กลายเป็นธรรมที่ไม่สะอาด กลายเป็นศีลก็ศีลไม่สะอาด เป็นสมาธิก็สมาธิไม่สะอาด เป็นปัญญาก็ปัญญาไม่สะอาดเพราะมาอยู่ในสิ่งที่ไม่สะอาด เลยเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดไปด้วย เราก็ได้อาศัยแต่สิ่งที่ไม่สะอาดเป็นสมบัติของเรา ส่วนสิ่งที่สะอาดเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติของพระอริยะเจ้า ที่ท่านสะอาด เพราะเหตุนั้น จึงมีการรักษาภาชนะของเรา เป็นที่รองรับ ซึ่งสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรง ประทานไว้แล้วให้เรา ถ้ากายของเราภาชนะของเราดีศีล ที่เกิดขึ้นจากภาชนะหรือเกิดขึ้นที่เราสมาทานเจตนารับเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็เลย ศีลก็บริสุทธิ์ เมื่อกายของเราดีถ้ากายของเราไม่ดีเราจะรับสักเท่าไรเท่าไรก็ตาม มันก็ไม่บริสุทธิ์อย่างนั้นถ้าเราไม่รักษาเราไม่สำรวมระวัง เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์นั้นเราจะต้องคุ้มครองดูแลรักษาปฏิบัติ ถือเป็นกิจวัตรของเราประจำเป็นเนืองนิด เมื่อเราได้ปฏิบัติรักษาจนจิต เป็นนิสัยเคยชินแล้วถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติสักวันสองวันก็รู้สึกว่า มันไม่ปลอดโปร่งในจิตในใจของเรา เหมือนกับเรา ทำงานทุกวันทุกวันไม่ได้อาบน้ำ มันเหนอะหนะในตัวของเรา ไม่สะดวก เสื้อผ้าของเราที่เกี่ยวเนื่องโดยกาย ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ได้ซักใช้ไปใช้ไปก็รู้สึกว่า มันมีกลิ่นก็ไม่ดีสีก็ไม่ งาม ตลอดถึง สัมผัสก็ไม่ดี ไม่สะดวกในการใช้ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายพยายามชำระสะสางจิตใจของเรา ด้วยธรรมะปฏิบัติมาน้อมนึกระลึก ธรรมมาไว้ในใจอยู่เสมอ เพื่อจะได้ยึดไว้เป็นที่พึ่ง เราก็จะได้เป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันอุดม ที่ท่านกล่าวว่าโยจะบุตทันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต โยปุคโลท่านว่าบุคคลผู้ใดหญิงก็ตามชายก็ตาม ชาวบ้านก็ตามพระภิกษุนักบวชบรรพชิตก็ตาม เราทั้งหลาย ตั้งใจ เพื่อปฏิบัติจิตภาวนา ที่เราได้ปฏิบัติมาทุกวัน หลังจาก ที่เราทั้งหลายได้ทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาแล้ว เราปฏิบัติ เพื่อให้ครบถ้วน ในบุญกิริยาวัตถุ มีทานมีศีลมีภาวนา การปฏิบัติจิตภาวนา เราถือว่าเป็นหลักที่สำคัญมาก ได้บุญมาก ได้อานิสงส์ใหญ่ ได้ผลใหญ่ตามหลักท่านกล่าวไว้ แต่ถ้าเราสอดส่องพิจารณาบรรดาบุญทั้งหลาย สมจริงที่ พระองค์ทรงพระดำรัสตรัสไว้ เพราะบุญทั้งหลายมาจากใจ ถ้าเราได้อบรมจิตใจด้วยวิธีการภาวนา ให้ใจเกิด สติเกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าการกระทำใดๆของบุคคลผู้มีปัญญานั้น ย่อมมีประโยชน์หรือย่อมมีประสิทธิผล มากกว่าบุคคลที่ไม่มีปัญญา หรือบุคคลที่ไม่ได้ฝึก เพราะฉะนั้นการฝึกจิตใจในการภาวนาเพื่ออบรม ให้จิตใจนั้นมีกำลังความสามารถ มีความรู้ความฉลาด ในการรักษา จิตใจนั้น ให้พ้นจากเครื่องเศร้าหมอง มีมูลฐานมาจาก อาสวะทั้งหลาย ที่ เรียกว่าอุปกิเลส ที่มีอยู่ ทั้งประจำอยู่ในจิตใจ ทั้งจรมา เป็นครั้งคราวตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญา เครื่องป้องกันและเครื่องรักษาแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็จะมาเป็นเจ้าเรือน มีอำนาจที่จะมา อยู่กับจิตใจของเรา บงการให้จิตใจของเรา คิดนึก และกระทำ ไปด้วยอำนาจแห่ง สิ่งที่เป็นอกุศลนั้นๆให้ได้รับผล ก็คือความ ทุกข์ความไม่สงบทางจิตใจนั่นเอง ไม่มีใครที่ไม่ ไม่ได้รับการอบรมจิตใจแล้วเป็นคน สงบ เป็นคนบริสุทธิ์ ได้บรรลุถึง ความรู้ความฉลาดในทางธรรม ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ยังไม่ปรากฏมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นับตั้งแต่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ปรากฏขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ทรง พระมหากรุณาธิคุณ แสดงธรรม โปรดนับตั้งแต่ ปฐมเทศนา ที่พระองค์ทรงตรัสแก่ เบญจวัคคีย์ทั้งห้า ล้วนแต่พระองค์สอนปฏิปทาคือการภาวนา ตั้งแต่เริ่มต้นทีเดียว ออกสู่ความสงบสงัด เพราะพระองค์ ได้กำลังใจตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม ก็อาศัยสถานที่สงบสงัดวิเวก เมื่อพระองค์ได้อยู่ในที่สงบสงัดวิเวกแล้วเป็นโอกาสอันดี ในการที่จะประกอบจิตภาวนา พระองค์ตั้งใจมุ่งมั่นเพื่อ อบรมจิตอันนี้ ให้มีความรู้ความฉลาดความสามารถเท่าทันอารมณ์ ทางจิตใจที่มีอยู่ดั้งเดิม ที่กิเลส ปกครองอยู่ ที่ทำให้จิตหลงไหลไปในตามอารมณ์ต่างๆโดยสำคัญว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง แล้วไม่มองเห็นประโยชน์ที่ได้จากความสำคัญนั้นๆทั้งพระองค์เอง และ สัตว์โลกทั้งหลายทั่วๆไป ด้วยความปรารถนาความสุข ด้วยอำนาจแห่ง กิเลส เป็นผู้ บริหาร ตั้งแต่อดีตกาลที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะได้สมประสงค์ ก็ยังไม่มองเห็นสิ่งที่สมประสงค์นั้นจะได้ความสุขอันมั่นคงและที่แท้จริง เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่เป็นวัตถุ ล้วนแต่ได้มาจากภายนอกต้องอาศัยสิ่งภายนอกอาศัยวัตถุ และอาศัยอามิส ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นของของตนโดยเฉพาะเลย จะต้องดิ้นรนเสาะแสวงหาจึงได้มา การเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านั้นก็จะได้มาสมประสงค์ ก็ถูกความกระทบกระเทือน ความลำบากอุปสรรคขัดข้อง อยู่ทั่วๆไป ที่เราทั้งหลายทราบอยู่ในจิตใจมาตามระดับ เพราะฉะนั้นความสมหวังของแบบกิเลส เป็นผู้บงการนั้น มีมากน้อยแค่ไหนเพียงไร เราทุกคนก็ได้ผ่านมาแล้ว ได้รู้จักรสจักชาติ ว่า ไม่มีอะไรเลย พอที่จะ ยึดหน่วง ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่มั่นคงและถาวร พอให้จิตใจของเราได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจและปลอดโปร่งใจ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่แปรปรวนคล่ำคล้า สามารถจะเปลี่ยนแปลง มาอยู่เป็นของเราครู่หนึ่งแล้วก็ไปเป็นของคนอื่นอีกทั่วๆไป ที่เรายึดถือว่าเป็นของเราของเรานั้น ถ้าดูแท้จริงเขาไม่ได้รับรองว่าเราเป็นเจ้าของ ที่อยู่ที่อาศัยผ้าผ่อนท่อนสบายเงินตราเข้าของทั้งหมด เขาไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของของเขาเลย มาอยู่กับเราคืนหนึ่งหรือบางทีได้มาไม่ถึงคืนเป็นของคนอื่นไปแล้ว ออกไปแล้ว เมื่อเราแสวงหาความสุขที่ไม่แน่นอนไม่มั่นคง อยู่อย่างนี้ตราบใดความสุขของเราที่จะทำให้เราอิ่มเราเพียงพอจะได้มาจากไหน เราตรองดู เพราะฉะนั้นความสุขประเภทนี้พระพุทธเจ้าว่าเป็นวัฏฏะหมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ความหมุนเวียนนี่แหละเป็นทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์มองเห็นชัดที่พระองค์เกิดความเบื่อหน่าย ด้วยอาศัย พระองค์ภาวนาพิจารณา ดูตามความเป็นจริง ที่มีอยู่แล้ว และพระองค์ตามรู้ตามเห็นสิ่งที่มีอยู่ทั้งเราทั้งในโลกทั่วๆไป ยิ่งดูกว้างใหญ่เท่าไหร่ก็มีสภาพเหมือนกันหมดกับเรา ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยจากเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เราอย่างไรเราก็สามารถที่จะรู้ สัตว์โลกทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อรู้ความต้องการอย่างเรายังก็สามารถรู้ตามความต้องการของคนอื่น เรามีความหลงความเพลิดเพลินมัวเมาอย่างไรคนอื่นได้สัตว์อื่น ก็ไม่มีความแปลกแตกต่างอะไรเมื่อยังไม่ได้อบรม ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเรายังไม่รู้ธรรมอันเป็นสภาพ สภาพแห่งความจริง ที่อิงธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ แล้วนั้นทรงแสดง บอกให้เราทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตรวจตราโดยหลักความจริงด้วยเหตุโดยผลแล้ว มันแน่นอนเหลือเกิน พอเราที่จะ สิ้นความสงสัยได้บ้างถึงจะไม่ทั้งหมด ว่าความสุขที่ได้จากอมิตรได้จากวัตถุนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น สำคัญ เอาจิตไปผูกพันเยื่อใยอะไรใยดีสำคัญมากนัก เพราะฉะนั้นท่านให้ชื่อสอนพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติว่าเป็นปัจจัย ปัจจัยสี่ ปัจจัยว่าเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตนที่แท้จริง คำว่าอาศัยนั่น คือไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริง เหมือนกับเราอาศัยอยู่ในเรือนหลังใดเราก็อยู่ชั่วคราว เราอาศัยอาหารอันใดเราก็บริโภคยืมไปชั่วคราวมันก็จากกันไป เราอาศัยเครื่องนุ่งห่มอะไรมันก็ชั่วคราว ท่านเรียกว่าปัจจัยเครื่องอาศัย เรียกตั้งชื่อตามธรรม ตามความเป็นจริง เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มองเห็นเป็นสภาพความจริงด้วยสะท้อนถึงจิตใจ ให้ได้ความฉลาดไม่ให้หมกมุ่นมัวเมาในสิ่งนั้นนั้น เพื่อให้จิตใจของเราอยู่เหนือสิ่งนั้นนั้น เราจะได้ไม่ ถูกสิ่งเหล่านั้นครอบงำ จิตใจของเราให้ลุ่มหลง ในปัจจัยสี่ มารวมย่อๆแล้วไม่ว่าชาวบ้านไม่ว่าชาววัด ถ้าเราเรียกโดยทางธรรมว่าปัจจัยสี่ก็ไม่ผิด เพราะทุกคนก็ไม่ใช่เป็นของของตนที่แท้จริง ล้วนแต่เป็นเครื่องอาศัยด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่โลกที่ว่าบ้านของเราหรือเป็น เรือนของเราที่อยู่ของเราที่เราซื้อมาด้วยเงินตราก็ตาม ก็ไม่ใช่ว่าเป็นของเราที่แท้จริงเมื่อไหร่ เป็นส่วนที่เราอาศัยเท่านั้น เป็นชั่วคราวเท่านั้น ที่ขยับเข้ามา ถึง อัตภาพร่างกายของเราอีก ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราปัจจัยเครื่องอาศัยเช่นเดียวกัน เมื่อเราพิจารณาตามความจริง เรามาอาศัยชั่วคราว มาก็ เพื่อจะใช้ ที่มันเกิดที่มันมีมาแล้ว เราก็ทนุบำรุงบริหารไปได้สำคัญมั่นหมายเป็นความจริง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่านำให้เกิดความสุขโดยส่วนเดียว เราทุกข์เป็นภาระ เพราะเรามาอาศัยเรือนอันนี้คือเรือนร่างอันนี้ มีไม่น้อยทีเดียว งานทุกประเภทที่เราทำขึ้นมาก็เพราะ ให้เรือนที่เราอาศัยคือร่างอันนี้ ให้มีชีวิตอยู่ต่อกันไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้น มันก็ชำรุดทรุดโทรมแตกสลายไปโดยเร็วพลัน จะอยู่ไม่ได้นานถึง บัดนี้ที่อยู่ได้นานเพราะเรา อาศัยทนุบำรุงส่งเสริมอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นอันว่าถึงแม้ว่าเรามาเราอาศัยเขาก็ไม่ได้รับรู้ว่าเราเป็นเจ้าของ เราก็ไม่เขาก็ไม่ยินดีต้อนรับเราแค่ไหนเพียงไร เขาก็มุ่งหน้าไปตามกฎเกณฑ์ของเขา ถ้าเราไม่บำรุงให้เขาแล้วเขาจะไม่อยู่กับเราเสียเลย เราจะอ้อนวอน ทำอย่างไรให้ เขาอยู่ตลอดไปเป็นไปไม่ได้ถึงคราวหิวเขาก็หิวถึง ถูกอากาศร้อนเขาก็ร้อนตามบทบาทของเขา ถึงอากาศหนาวเขาก็หนาวตามสภาพใครจะอ้อนวอนอย่างไรไม่แต่เราเนี่ย ไปตามแก้ไขทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่กับเรา เพื่อได้รับความสะดวกกับสบายเท่าที่เราต้องการ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นกระทบกระเทือน เนื่องโดยเหตุนี้แม้แต่สิ่งเหล่านี้ก็พระพุทธเจ้า ว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในอัตภาพสรีระร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ ล้วนแต่เป็นปัจจัยเครื่องอาศัย ชั่วคราวเท่านั้น ไม่มีใครเลยที่จะอยู่ได้มั่นคงและถาวร เมื่อเราสอดส่องพินิจพิจารณาแต่ละชิ้นแต่ละส่วนของร่างกายที่ว่าตัวตนเราเขาหญิง หญิงชายอันนี้ เมื่อแยกไปแล้วมันเป็นสภาพเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรนิมิตเครื่องหมายว่าเป็นอะไร เพียงแต่สมมติ แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยอำนาจอวิชชาที่มาหุ้มห่อ เกิดสัญญา ถือมั่น ด้วยอำนาจแห่งสัญญาโลก นึกว่าเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นเรามาพินิจพิจารณาแก้ไขสมมติ เพื่อไม่ให้หลง เพื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็เราจะเอา ความรู้นั้นทำกิจที่ควรทำไม่ควรหลงมัวเมา ไปทนุบำรุงส่งเสริมจนเกินขอบเขตโดยความมัวเมาความหลง จนเกิดความทุกข์ใจและเสียใจภายหลังเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่สมหวัง ไม่เจริญงอกเงยไปข้างหน้า เราต้องการให้สวยให้งามให้ มีความ สดชื่นแต่มันนานไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งใจ เหี่ยวแห้งหดหู่คล่ำคล้าไปทุกอย่าง ความเจ็บปวดก็ประดังมา ความลุกยากนั่งยากไปที่ไหนก็ลำบาก ก็เกิดขึ้นตามลำดับ หูตาจมูกลิ้นที่เคย ดีมาแต่ก่อนก็เปลี่ยนแปลงไปหมดทั้งทั้งที่เราทนุบำรุงเหมือนไม่ได้ลดละ โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่สภาวะธาตุสภาวะธรรมเหล่านั้น ไม่เคยอยู่คงที่ตามความต้องการของเรา มันไปเป็นไปตามกฎ เกณฑ์หลักสูตรของ ธรรมดา เพราะฉะนั้น ในหลักธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงพระโอวาทให้แก่เรา พิจารณาเนืองๆที่เราสวดประจำทุกวันทุกวัน เรามีความแก่เป็นธรรมดา นี่ละพระองค์ไม่ต้องให้พิจารณาแต่เรื่องเกิดเพราะมันเกิดมาแล้วมันมีแล้ว แต่ให้พิจารณาเรื่องแก่ที่กำลังแก่ทรุดโทรมอยู่ มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีเจ็บมีปวดอยู่ตลอดเวลา มีความตาย เป็นธรรมดา เพื่อให้รู้ธรรมดา ที่ใครๆแก้ไขไม่ได้ ไม่เป็นไปตามความต้องการ เพื่อให้จิตนั้นไม่ให้หลงให้ยอมรับความจริงในสิ่งนี้ แล้วพยายามที่จะทำสิ่งที่ให้เกิดประโยชน์ ให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นธรรมดา ไม่ให้ลุ่มหลงเพราะจิตของเราก็มีความรู้เป็นธรรมดาเหมือนกัน มีความหลุดพ้นเป็นธรรมดาเหมือนกันถ้ามันไม่หลง มีความปล่อยวางได้ มีความสลัดได้ เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็สลัดปล่อยวางได้แล้ว เมื่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นของคร่ำคร่าชำรุดทรุดโทรมเมื่อเราเห็นชัด ตามความเป็นจริงในข้อนี้แล้วจิตนั่น มันก็ไม่มีความยินดีย่อมเบื่อหน่าย คลายอุปทานยึดมั่นถือมั่นกิเลสอันเป็นอุปธิ มีมาแต่เก่าก่อนก็ถูกชำระสะสางจากภายในจิตใจ ให้เกิดความผ่องใสผ่องแผ้ว เรียกว่าทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังบุทธานาสาสนัง นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทั้งนี้ ที่จะทำให้สมบูรณ์ได้ รู้ตามความเป็นจริงคนนี้จะต้องอาศัยจิตภาวนา มารักษาอบรมจิตใจของเราให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นหลักฐานมีความสงบพอสมควรแล้ว ยิบยกเอาขันธ์อันนี้ขึ้นมาพินิจพิจารณา จะได้สอดส่อง มองดู เห็นสภาวะธาตุสภาวะธรรมตามความเป็นจริง จะเป็นสิ่งที่ให้ เกิดญาณความรู้ ตามสภาวะธาตุสภาวะธรรมขึ้นมาเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย จะไม่หลงอุปทานยึดมั่นสำคัญหมายเหมือนแต่ก่อนแต่เดิม ความรู้สึกทุกอย่างถูกเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราอบรมจิตใจ ในหนทางอันถูกต้อง ตามธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ คือศีลสมาธิปัญญา ที่เราปฏิบัติมาประจำอยู่เนืองนิด เพราะฉะนั้นการกระทำดังนี้ ควรน้อมจิตน้อมใจเลื่อมใสตั้งใจปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไป ทำอยู่อย่างนี้เราก็จะได้ มียกระดับฐานะจิตใจของเราให้สูงขึ้นตามลำดับ พ้นจาก ทุกข์ภัยในวัฏสงสารดังที่แจ้งแสดงมา สมควรแก่กาลเวลายุติแต่เพียงเท่านี้ แต่นี้ไป ให้เราทั้งหลายพึ่ง ปฏิบัติจิตภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน